โย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ครับผมวันนี้นะฮะเรากลับมาสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับซีรีส์ของน้องไข่ต้มนั่นเองนะครับก็เพื่อนๆขอกันมาเยอะมากนะครับเฮ้ยพี่ไข่ต้มไปไหนวะแบบโอ้โหแม่งฮอนเต็มไปหมดเลยนะผมซึ่งวันนี้น้องไข่ต้ม standby แล้วนะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะฮะโอ้โหเดี๋ยวผมขอ reboot แป๊บไอ้เหี้ยคือไม่ได้เล่นนานมากฮะ บ้านโอ้โหต้นไม้อันนี้ที่เราปลูกไว้ใช่ไหมใช่เดี๋ยวผมมีอะไรจะมาบอกเว้ยคืออันนี้เพื่อนผมบอกมาอีกทีนะครับว่ามันไม่ถูกต้องนะซึ่งตอนนี้ ไอที่พรวนดินมันต้องใช้เปล่าวะไม่รู้นะฮะใช้ก่อนแล้วกันกูก็ทำไม่เป็นอ่ะนะครับ มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหินแม่งไม้กูก็ไม่มีแม่เย็ดเอ้ยไม่ใช่ไม้ก็ไม่มีหินก็ไม่มีนะฮะงั้นเอาใช้เป็นนี้เลยแล้วกันนะครับแบบไฮโซหน่อย นะครับผมจะทำเป็นที่พรวนดินไว้ก่อนเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่พรวนดินดิเฮ้ยมันเขาเรียกว่าเอ้ยไม่ใช่นี้ดิไม่ใช่นี้ไอ้เหี้ยมันทำยังไงวะกูลืม อ๋อ นี่แหละเขาเรียกอะไรนะ เพื่อนๆมันเรียกว่าอะไรวะเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกกูหน่อยดิกูลืมไปละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามีขวานด้วยนะฮะไปลุยนะครับก็สิ่งที่เพื่อนสิ่งที่เพื่อนผมบอกเนี่ยก็คือฟักทองนะครับมันไม่ถูกต้องครับ rik มึงปลูกไป10ชาติมันก็ไม่โตให้มึงนะครับผมเพราะว่ากูลืมไปนะครับฟักทองมันจะต้องมีที่อีกที่หนึ่งนะครับเพื่อให้มันให้โต นะครับโอ้โหกูโง่เลยทีนี้นะฮะดูเป็นคนโง่ไปเลยนะผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอ้ข้างๆมันเนี่ยเราอันนี้ข้าวบอกวะข้าวมั้งนะฮะโอเค1 2 3 4นะตามนี้นะครับผมโอเคฮะก็ เดี๋ยวเราจะต้องมาเพิ่มพื้นที่กันนิดนึงละมั้งฮะตรงนี้ เพราะว่ารู้สึกมันจะแคบไปเนาะจัดไปครับก็นั่นแหละฮะก็ต้องขออภัยฮะคือผมไม่ได้เล่น Minecraft เป็นชีวิตจิตใจจริงๆนะผมก็เลยอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีตรงนี้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับบ้านนะครับไม้นี่ก็ที่กลับนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ คือไม้กูไม่พอไอ้เหี้ยคือมึงดูสิมันไม่ไหวจริงนะเนี่ยหมดแล้วเนี่ย นะฮะก็ต้องไปสร้างมาคราฟต่อนะครับไปคราฟมาวางต่อ ไอ้ห่าเอ้ย มึง เราไม่ได้ทำที่เหยียบไว้ในบ้านเนาะ นั่นแหละครับช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันทำยังไงนะกูลืมไปแล้วหรือกูเคยเก็บไว้มีไหมมีเปล่ามีดีมากครับเอาไปสัก6อัน7อันเอาแถมให้ไหนๆก็หยิบมาเกินแล้วนะครับผมโอเควันนี้ทำอะไรดีเนี่ย โอ้ยคิดไม่ออกจริงว่ะโหไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับ Minecraft จนแบบโอ้โหเพื่อนๆนี่เรียกได้ว่าขอกันมาเยอะมากนะฮะว่าพี่ไข่ต้มไปไหนวะอะไรอย่างงี้ไง เดี๋ยวไหนๆกูก็เอ้ยเดี๋ยวกูกลัวมันไม่พอไว้ ลองได้มั้งเนี่ยอ่ะ เนี่ยฮะเหลือตั้ง4อันนะครับ อ่ะกูแถมตรงนี้ให้ด้วยปั๊บ แถมมาอีก คนใจดีไงปุ๊บปุ๊บปั๊บโอเคพอดีละนะฮะซึ่งตรงนี้เราก็เอาออกนิดนึง นะ ดูดีมีสกุลนะครับแล้วตรงนี้กูต้องมีน้ำไหมเนี่ย ไม่รู้นะฮะอันนี้กูก็ไม่รู้นะผมมองเป็นว่ามึงโตจริงๆไอ้เหี้ยแม่งกูก็งงไอ้ทำไมมันไม่โตวะ นะผมข้าวนี่ก็เริ่มโตไปเป็นส่วนๆละนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปโอ้โหเหี้ยคิดอะไรไม่ออกก็ลงดันก่อนละกันเนาะวันนี้ลงเหมืองนั่นแหละ นะฮะก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์เก็บนะครับจริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้นะแต่เก็บมาดีละนะครับผมคือปกติเวลาผมจะชอบเก็บของเนี่ยผมจะเก็บเพราะว่าแบบ คือกลัวตายไงแล้วของเสียไงฮะแต่คืออันนี้ตายคือมึงก็ตายเลยอ่ะนะฮะ คือตายแล้วตายเลยว่างั้นเถอะโอเคมีธนูมีลูกโอ้โหเฮียลูกดอกอันเดียวเองชิบหายโคตรเฮียเลย นะฮะ ขวานคงไม่ต้องเอาไปแล้วมั้งฮะ อุ้ยเราไม่มีที่ขุดดินจริงดิเอ้ยที่ขุดหินนะฮะ เฮ้ยจริงเหรอไม่มีเหรอกูเล่นมาได้ไงวะเนี่ย บ้าไปแล้วนะฮะ ไม้เอ้ยเดี๋ยว อ่ะมีไม้มีไหม ไม้รู้สึกจะขาดแคลนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปขุดข้างล่างแล้วแหละ นะฮะเดี๋ยวอาหารว่ะเดี๋ยวลืมโหลืมอาหารได้ไงวะเนี่ยเอาไปสัก นี่ใช่ไหม อ่ะกูแถมให้เอาไปเยอะนิดนึงครับใจปั้มใจป่าเฮียเพราะมันตายไม่ได้ไงตายก็จบอ่ะนะฮะ ว่างั้นโอเคได้มาเป็น stick นะครับก็มี stick แต่ไม่มีไอ้ข้างบนมันก็เท่านั้นอ่ะ <laughs> โอเคเอามาสัก6อันฮะ เราจะทำสัก2อันนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวผมขอต้อง reboot ตัวเองนิดนึงนะเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับก็อาจจะลืมว่ามันจะต้องเอาอะไรไปบ้างวะเนี่ยอันนี้ไม่นี่ อันนี้นี่ไว้นี่อ่ะ โอเคเอาหงอาหารไว้ใกล้กันนะครับที่ขุดดินเผื่อไว้ดาบมีธนูมีโอเค อาหารก็มีลุยเกาะก็มาจัดไปชุดใหญ่ นะตกแต่งบ้านเอาไว้ก่อนเถอะอุ้ยเดี๋ยว กูจำได้อยู่นะว่าเหมืองมันอยู่แถวไหนผมจำได้ว่ามันไปตรงเนี้ยใช่ไหมแล้วมันจะไปนู่นเลยนะครับไอ้ย่านี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยอ๋อนี่มันทางในบ้านแล้วนี่ว่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาดูงั้นแหละโกโก้เก๋ๆหรูๆนะครับผมเผื่อเดินตกมาตอนกลางคืนชีวิตจะได้ไม่หาไม่ นะฮะ แปะไปฮะ ไม่มีสติอะไรเลยนะครับโอ้ยมีว่ะเฮ้ยถ้าเป็นเล่นไปนะครับโอ้ยอันนี้อะไรเอ่ย ไม่รู้อะ อุ้ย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  อุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเราเจอเหมืองหน้าบ้านว่ะเฮ้ยอันนี้เฮ้ยนี่โอเคครับได้แบบนี้ก็จัดเลยครับผมไม่รอละนะฮะไปทำส้นตีนอะไรไกลริ้วขนาดนั้นใช่ไหมโอ้ยแต่อันนั้นผมว่าใหญ่กว่านี้นะ แต่วันนี้เราอาจจะยังดูไม่หมดหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ก็เนี่ยเท่าที่เห็นก็โอเคแล้วนะครับเจอ iron หลายจุดอยู่ นะผมช่วงต้นเกม Minecraft เนี่ยก็ iron นี่ผมว่ามันจำเป็นด้วย นะครับจริงๆก็ไม่ได้เซียนอะไรมาสอนหรอกแต่ว่าก็นั่นแหละฮะกูก็เป็นคนเล่นคนหนึ่งอะนะเกมนี้ เล่นตั้งแต่มันมาใหม่ๆเลยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับแต่จำได้ว่าเคยเล่นแบบติดแม่งทั้งวันทั้งคืนก็มี นะฮะคือถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยฮะหัวมันแล่นปรื๊ดเลย นะฮะไปพูดเยอะพูดมากน่ารำคาญมา เก็บ ไอ iron เนี่ยมาโอ้โห คือมึงมีอันเดียวแบบเนี้ยคือมึงเข้าใจไหมว่ามันทำร้ายจิตใจกูมากเลยเฮียโอ้โห มึงรู้ไหมว่าพวกกูเนี่ยราคาแพงอะเนี่ยไม่แพงหรอกฮะ <laughs> เอาถ่านไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อไว้นะครับผม เอาแต่ iron นี่เดี๋ยวถ่านเขาจะน้อยใจแบบโอ้มึงไม่ขุดกูบ้างเลยเฮียกูก็เห็นมึงก็เห็นกูจงโล่งโจ้งขนาดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเวลาขุดนี่ทำทางเดินไปด้วยก็ดีนะครับสมมุติเจออะไรไม่คาดฝันนี่จะได้รีบโดดรีบชึบแชบโอ้โหเนี่ยถ้ากูเจอ iron แบบนี้บ้างนะมึงเอ้ยบอกเลยสนุกแต่มันไม่เจอไง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ iron เยอะขนาดนี้โอ้โหตั้งแต่เล่นมาเหมือนจะไม่เคยเจอนะ iron เยอะขนาดถ่านเนี่ยนะครับผม มันต้องโชคดีจริงๆอ่ะ นะฮะ redstone นี่ยังพอมีนะแต่ iron นี่ไม่มีนะฮะทองกับเพชรนี่ไม่ต้องคุยไม่ต้องพูดถึงนะผมเอ๊ะเดี๋ยวเราเคยเจอทองหรือยังเอ่ยน่าจะยังมั้งนะครับยังแหละถูกละนะครับผมไอ้เหี้ยใจเย็นมึงเพิ่งเล่น rik เอ่ยมึงเจอ iron ก็บุญแล้ว เนาะโอเคมันเลยเอาดินมาแปะไว้นี่กูมาตั้งนานกูได้ iron 8 ชิ้นอ่ะมึงเอากับแม่งดิไอ้เหี้ย ชีวิตย่ำแย่มากนะครับตรงนี้มีน้ำนะครับผมเราควรจะปิดไว้หน่อยไหมถูกต้องฮะปิดไว้ แปะไฟไว้นะผมจะได้สว่างนิดนึงแถวนี้มีของเยอะอุ้ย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 แถวนี้เยอะฮะแต่ว่าอ้าวอุ้ยนึกว่าจะตันเฮ้ยไอ้บล็อกสีขาวนั่นคืออะไรวะ What the fuck มันคืออะไรบอกผมหน่อยตีไปนะครับผมมีเสียงหนูด้วยมันไม่ใช่เสียงหนูหรอกฮะมันเป็นเสียงค้างคาว นะผมแต่แม่งเหมือนเสียงหนูที่เป่งเลย ก็คงไม่มีผีเกิดแถวนี้ระยะหนึ่งละมั้งไม่ระยะหนึ่งละฮะก็คงตลอดอะมั้งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะคือถ้าปักทอสไปผีมันจะไม่เกิดเนาะ สักอย่างนะครับอุ้ยอุ้ยเจอ iron ว้าวสุดยอดสุดยอด จริงๆเราขยันเก็บแร่อย่างอื่นไว้ด้วยก็ดีนะพวกแร่สีแดงแร่แกรนิตอะไรแบบเนี้ยฮะซึ่งมันสามารถไปทำบล็อกของมันได้นะครับผมซึ่งก็สวยนะฮะ ผู้เล่นยุคเก่าอย่างผมเนี่ยมาเล่นแล้วแบบโอ้โหแบบว้าวอ่ะไอ้เหี้ยแบบมีบล็อกหลายแบบกว่าเมื่อก่อนมากนะฮะเมื่อก่อนนี่ก็อะไรอ่ะหรูสุดมันก็บล็อก iron บล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบ เปลืองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีบล็อกแกรนิตมีนั่นมีนี่หินแม่งหลายแบบเหลือเกินนะครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โห iron ชุดนี้เยอะฮะ ว้าวใช้ได้ใช้ได้เลยโอเคฮะขอจัดแกรนิตไปหน่อยละกันครับหินแดงครับผมเผื่อได้ใช้นะครับทำชั้น2ชั้น3อะไรอย่างงี้ไง บ้านเราจะได้ หรูอลังการงานสร้างนะครับ ขุดไปเถอะเนี่ยเยอะขนาดไหนอะดูสิฮะ ขุดจนที่ขุดกูจะพังอยู่แล้วเนี่ยเหี้ยเสียดายอ้าวอู้ขุดไปขุดมาแม่งเจออีกแล้วนะฮะโอ้โหแต่ทางนี้เนี่ยผมว่าพวกแร่พวกนี้เยอะนะฮะแล้วแม่งขุดเจอแบบนี้ด้วยบอกเลยยิ้มแฉ่งแน่นอนนะฮะเนี่ยไอหินเนี่ยก็เก็บไปเถอะเก็บแม่งไปให้หมดอะใช่ไหม มี iron ด้วยนะครับเราได้ประมาณ20กว่าก้อนแล้วนะครับ iron โอ้โห สุดยอดมันจะไปเยอะไปไหนวะเนี่ยสักพักขุดไปขุดมาฮะลาวาไหลลงมาตายห่าครับผม จะเป็นที่อะไรที่แบบดวงซวยอ่ะเนาะแต่โอ้โหตั้งแต่เล่นมานี่ก็เคยมีนะแต่ไม่บ่อยจริงๆนะครับผมซึ่งผมไม่ได้เล่นใน hardcore นะครับผมไม่เคยเล่นโหมด hardcore เลยก็จนกระทั่งผมมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูนี่แหละตั้งแต่ซีรีส์แรกนะครับเอาฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่าเอ้ยนี่บล็อกดินนี่หว่ามึงมาโผล่อะไรแถวนี้วะเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่ามึงหลงสปีชีส์แล้วเพื่อนเดี๋ยวเอาบล็อกดินมากลบนิดนึงนะครับ ทางจะได้เรียบร้อยว้าวเจอ iron อีกแล้ว โหเยอะจริงฮะ แม่งไอ้เหี้ยเยอะไอ้ส้นตีนเลย2 อัน 3 อันไอ้สัตว์ อ่ะ ปากไว้นี่นะฮะแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังมีหลายที่หลายแห่งอะไรโอ้โห <laughs> ไอสัตว์เวียนเดียว ทำร้ายจิตใจผมมากเลยครับ ถ่านโอ้นี่ขนาดถ่านมึงมายังมาเป็นกระจุกน้อยแค่เนี้ย สุดยอดฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคก็ เอาตรงนี้มันหมดก่อนแล้วกันนะครับ ถ่านก็เอามา ให้หมดหินแถวนี้เนี่ยรู้สึกหินแล้วจะเริ่มขาดแคลนแล้วไหมหรือเปล่าวะ ไม่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าหินประเภทอื่นเนี่ยก็เก็บไปเนาะ นะครับ เรียรายไปนะครับผมเผื่อได้ใช้นะฮะก็ผมว่ามันใกล้จะหมดวันแล้วล่ะแล้วเผลอๆแม่งก็ดึกแล้วด้วยนะครับแต่ก็ไม่กลัวครับผมเพราะเหมืองนี้แม่ง แบบเป็นลิขสิทธิ์โกเว้ยเพราะมันอยู่หน้าบ้านกูเลยนะครับวิ่งมาแป๊บๆก็เจอแล้วนะครับไม่ต้องกลัวใครทั้งสิ้นนะฮะ โอเคเลือดเต็มมานาเต็มไม่ใช่คนละเกมโอเคฮะไม่ตรงนี้ไม่มีอะไรละ ป๊าบนี่ไงยังมีทางต่อว่ะ เอ้ยแต่ไอ้บล็อกขาวนี่คืออะไรวะ บล็อก iron เหรอฮะเอ้ยทำไมหรือเป็น clay what the fuck มันคืออะไรเนี่ยเอ้ยผมไม่เคยเห็นเลยอันนี้สาระเลยฮะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเจอเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นบล็อกเหล็กจริงๆผมก็เคยเห็นแหละแต่ผมไม่คิดว่ามันจะเจอในเหมืองแบบเนี้ยนะครับผม แปลกนะครับก็เดี๋ยวต้องจัดหน่อยนะครับผมอยากจะรู้เหมือนกัน อยากรู้ก็ต้องลองนะครับอยากลองก็ต้องรู้ไม่ใช่นะฮะ แต่ว่าเราเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาน้ำจิ้มก่อน เราค่อยไปน้ำเนื้อตรงนี้ อะชึบอะชึบปั๊บ อะไรเนี่ย bone block เหรอฮะเอ้ยบล็อกกระดูกเนี่ยเหรอแล้วทำไมมันอยู่ดีๆมันมีบล็อกกระดูกไว้แฮะมึงแบบ เขาเรียกอะไรทับถมกันใต้ดินอะไรประมาณนี้แล้วเป็นกลายเป็นบล็อกกระดูกนี่นะฮะ หรือว่ามันจะมีอะไรแถวนี้หรือเปล่าครับเพื่อนๆโอ้โหมันมีเยอะอยู่นะเนี่ย เฮียกูชักกลัวแล้วเนี่ยเฮ้ยไอเฮียไม่ใช่สักพักแม่งมีตัวส้นตีนอะไรมาเต็มเลยนะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเยอะนะครับเนี่ย โอ้ลุงงี้กูเอาเตียงมานอนในนี้เลยดีกว่านะครับเนี่ยแต่ไม่ได้เอามาลืมโอ้ยมันมีเป็นทางลงไปเลยว่ะ เหมือนเป็นใจจัดฉากนะแต่ว่า นั่นแหละอับปักทอดไปหน่อย นี่อ่ะบนบล็อกอ่ะเฮ้ยอ่ะกูจะลองไปสร้างบ้านกูดูแล้วกันมันจะเป็นสิริมงคลไหมเฮียบ้านทำมาจากกระดูกเวนตะไลมากโอ้โหแม่งมีเยอะด้วยไงประเด็นคือมีเยอะมากเลยนะฮะ เพื่อนๆแนะนำหน่อยสิว่ามันคืออะไรมันเอาไปทำอะไรนอกเหนือจากเอาไปวางอ่ะมันทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อนๆถ้าใครรู้ใครมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้เลยนะครับผมอยากรู้จริงคือเห็นว่าแรกนี่กูช็อกเลยนะ สาระเลยนะฮะมา มีบล็อก มาแกะมันมาแกะไอสัตว์เอ้ยเยอะจริงเลยวะ โอ้แต่ก็ดีแล้วฮะบล็อกแปลกๆขอเฮ้ยมีทางต่อไปอีกเฮ้ยอ่ะกูแบบเวลาจะไปเหมืองที่กูขี้เกียจลำบากลำบนไปนู่นไง อยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วนะฮะ เอาบล็อกนี้มาด้วยแล้วกันนะครับ หินมันจะได้หลากหลายนะครับผมจะได้กลับบ้านนอนยิบแฉ่ง เอ๊ะ มันต้องไปข้างบนเหรอวะ สักอย่าง คงจะใช่นะครับซึ่งบล็อกกูหมดแล้วด้วยไง เอาดิแล้วกูจะไปไง แล้วก็ทุบตรงนี้ไปดิลิกคิดอะไรอยู่โอ้โหเหี้ยทางตันแล้วเหรอ อะโถไม่สนุกเลย มันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะโถเอ้ยมีฐานตรงนี้ด้วยนะก็จัดไปสักหน่อยอ้าวเจออีกแล้ว เอามาสักหน่อยฮะ อ่ะอุ้ย มาเป็นหลุมโอ้ยไอ้เหี้ยมันไปลึกแบบนี้กูกลัวว่ะเฮ้ย ขุดไปสักพักแม่งร่วงเนาะเป็นลาวาอยู่ข้างใต้อะไรอย่างงี้นะครับกูจะร้องไห้เลยนะ อุ้ยแต่เยอะจริงครับเนี่ยแม่งมันแบบซอกซอน ค่อนข้างละเอียดถี่ยิบนะฮะ ที่ขุดจะพังแล้วนะครับก็ถ้าพังก็กลับไปแหละเนาะง่ายๆนะครับเนี่ยวันนี้นี่ของที่เราได้หลักๆเลยก็ถ่านนะครับแล้วก็มีบล็อกที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็คือ bone block นะครับ bone บล็อกกระดูกนะครับขอบคุณมาก แบบนี้เนี่ยกูจะเอากระดูกมาเรียงเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้กูจะได้บล็อก bone ปะเนี่ยไม่รู้นะฮะ ก็ถ้าได้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำส้นตีนอะไรอ่ะเอากระดูกไปทำปุ๋ยยังดีกว่าอีกนะฮะ ขุดไปขุดไปจนกว่าจะพังอ่ะตอนนี้นะครับไม่มีอะไรทำละว่างงานเหลือเกิน นี่ไงมันยังมีอีกฮะไอ้ bone block เนี่ย เยอะเหลือเกินอ่ะโอ้หมดละดีละโอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งกูขุดอันนี้แถมไปให้ด้วยแล้วกันฮะ เอาไปเก็บเฮ้ยเจอ iron ว่ะเฮ้ยชิบหายละที่ขุดกูจะพังเนี่ยมึงก็อย่างเงี้ยมึงก็ชอบอย่างเงี้ย ไอสัตว์พอจะพังกูก็จะเจอของดีไง อีกทีนั่นไงอีกอันเดียวไม่ได้นะฮะโอเคไม่เป็นไรครับผม ชีวิตนะฮะแล้ว สิ่งที่ยากไปกว่านั้นคือ โอ้มีเสียงตัวอะไรอยู่ข้างบนด้วยนะฮะ ไม่น่ารักเลย ถามว่าทางกลับอยู่ไหนน่าจะทางนี้ถูกต้องฮะไป ลุยคือผมกูก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันดึกแล้วนะครับแต่ว่าไหนๆมันก็จะพังแล้วนะฮะผมก็เอาให้มันพังไปเลยโอ้โห ดูสิฮะโอ้ถ้ามันเป็นเหมืองใหญ่กว่านี้นี่ผมว่าผมนี่ happy มากเลยนะครับ ต่อแต่ต่อแตะ ผมว่านะ คือตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่มีมอนเกิดในบ้านเราได้แล้วใช่ไหมฮะเนี่ยในละแวกนี้นะฮะเราก็ทำเป็นประตูไว้ข้างหน้าเลยดีไหม เข้าท่าครับเข้าใจคิด นะผมสักพัก creeper ในบ้านต้มหัวแตกตายนอนกินน้ำ ปกติกูเล่น2วันหรือ3วันวะ3ปะ ไม่แน่ใจนะครับโอเค สิ่งที่ผมจะทำ ก็มาตัดไม้ดีกว่านะครับตรงต้นไม้กูนี่แหละ เพราะว่ารู้สึกจะมึงจะขึ้นกันแบบไม่เกรงใจเจ้าของบ้านเลยอ่ะ นะคุณจะตัดหมดไหมเนี่ยถามจริง ว้าว what the fuck โอ้ยตกใจเฮียมึงเป็นเฮียอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรอ่ะมึงอย่าระเบิดบ้านกูนะเว้ยบ้านกูนี่หลายแสนหลายล้านนะเว้ยเฮ้ยมึงมาดิมึงมาเซ่กูโหดกูไม่รู้ว่ามึงจะทำไมกูแล้วเรียบร้อยฮะเก็บได้ไหมเนี่ยเก็บเรียบร้อยฮะแหมตกใจเลย นะครับ มา เราก็มาตีไม้นะครับโอ้โหแม่งเสือกเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยนะโอ้โหแบบนี้กูตีกี่วันจะหมดวะเนี่ย ตีไปแล้วกันนะครับ ผมว่าหมดไหวไหมเนี่ยแล้วกูไม่มีบล็อกดินด้วยอ่ะ เฮียเวน ตีได้เท่าไหร่กูเอาเท่านั้นละตอนเนี้ย ที่ผายแล้วมันก็จะคาราคาซังกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ อ่ะลงมาลูกลงมาเอา โอเคเดี๋ยวกูตามไปเอามึงแน่ไอเวน ตรงนี้ได้ด้วยก็เอามาฮะ ตรงนี้ก็เอามา ผมว่าผมปลูกติดกันเกินไปไหม เฮียต้นไม้ก็เสือกต้นใหญ่ด้วยแหละไอ้เฮียเวนเนี่ยมึงไม่น่ารักต้นน้อยๆเหมือนต้นพวกเนี้ยใช่ไหม แบบนี้กำลังน่ารักเลยนะครับไอ้ต้นนี้แม่งเสือกต้นใหญ่มาต้นเดียวไอ้เวนเอ้ยโอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาทำประตูไว้ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมเป็นประตู นั่นแหละ ไอ้ประตูหน้านี่ก็ไม่เป็นไอ้เหี้ยแล้วเราเดี๋ยวโอ้โหนี่ต้องใช้ไม้เยอะเลยครับเนี่ย ของค่อยเก็บฮะอ๋อนั่นไงมีไอรอน เก็บสต็อกไว้อยู่นะครับมีแค่นั้นแหละ เอาไปทำไม้อัดหมดเลยแล้วกันฮะป๊าบเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะทำรั้วใช่ไหมเดี๋ยวผมทำที่เหยียบก่อน ทำที่เหยียบสัก4อันเนาะ4อันไหมทางเข้าประตู อ่ะอันนี้นอกประตูอันนั้นข้างล่างประมาณนี้แหละประมาณ6อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องทำสติ๊กด้วยไหมล่ะ ใช่ ไม่รู้นะครับผมลืมว่ามันทำไงละ อันไหนประตูวะเนี่ยประตู ใช่ปะ หรือเปล่าวะ เอ้ยแต่ประตูนั้นเรามันมีสองทางนะเว้ยอันนี้มันแค่ทางเดียวถ้าเราเอามันมาติดกันได้ไหม ไม่รู้นะฮะ ลูกจะทำเป็นประตูไปเลย เข้าท่านะฮะลองดูดิเฮ้ยเดี๋ยวเราไม่มีประตูเหลือหรอวะ เหลือสักอันอะไรเงี้ย เหลือฮะแต่มันก็เหลืออันเดียวเฮียแต่จริงๆกูก็ต้องทำ2อันอยู่ดีฮะเพราะมันเป็นทางเข้า2ทาง นะครับผมอ่ะ แล้วกูจะวางเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันเดียวถูกละ อ่ะ โอเคไปลุย ประตูวางตรงนี้นะฮะ ฮัชชึบฮัชชึบ มันดูลาวๆป่าวะ ฮะ มันดูแปลกๆไหม ปะจึ๊บปะจึ๊บ ไม่แปลกอะบ้านกูจบไหมโหดมาก ปึ๊บปึ๊บเปิดไหมเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยทำไมมันไม่ใช่แล้วแบบเนี้ยเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ ประตูมันไม่นั่นกันน่ะ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เนี่ยเป็นแล้วใช่ไหมเป็นเถอะ อะชึบ อ้าว โอเคคุยรู้เรื่องอยู่ อันนี้ก็เปิดมาตรงนี้แล้วก็เปิดมาตรงนี้ โอเคใช้ได้เรียบร้อยนะครับก็บ้านเราก็จะได้สะดวกสบายเนาะ แล้วไงต่อดีอ่ะไอ้เหี้ยวันนี้กูไม่รู้จะทำอะไรแล้วเนี่ย นะครับคลิปนี้เอาสัก2วันพอแล้วกันแล้วเพื่อนๆนะครับผมอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์บ้างเลยไอ้เหี้ยจริงๆกูขี้เกียจคิดแล้วว่าวันๆกูจะทำอะไรดีนะผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะครับ บ้านมันก็โอเคอ่ะโอ้โหตรงนี้มีทางขึ้นด้วยนะโคตรไฮโซโคตรหรูอลังการ ว้า ตรงนี้ไม่ต้องเปิดหรอกเนี่ยเราก็เดินนี่มาใช่ไหม โอเคฮะ เอายังไงดีอ่ะ โอ้โหเอาของไปเก็บก่อนแล้วกันนะเผื่อจะคิดอะไรออกนะครับผมเพราะวันนี้ตื่นขึ้นมานี่ก็เรียกได้ว่าไอ้เหมืองตรงนั้นนี่ผมว่าเราไม่ต้องไปแล้วมั้งเพราะผมว่ามันไม่มีอะไรแล้วอ่ะจริงมันเรียกได้ว่ามึงแบบไปไถซะหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาหารเฉลี่ยกันก่อนแล้วกันนะครับ5อันเนาะ อันนี้4 5อันท้ายน่าจะเหลือเยอะสุดเนาะงั้นก็เอาอันน้อยไว้นี่ น้อยไว้นี่ โอ้ตกกองหนึ่งพอดีฮะต่ออันนะครับมันได้อย่างละโอ้โห ดีแบบนี้นะฮะอ่ะ กองหนึ่งครบหมดทุกอันแล้วนะครับก็เอาไปเก็บ ปั๊บ เอาเก็บไปให้หมดฮะแร่ธาตุหินทั้งหลาย เอามาเผาหน่อย เอาของมาเก็บฮะประตูนะครับ ต้นไม้เดี๋ยวต้องไปเก็บข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวเราได้ไอ้นี่มาเนาะเดี๋ยว bone block เก็บด้วย เพื่อนๆอย่าลืมบอกนะไอ้ bone block เนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้มั่งอ่ะหรือแค่สวยไม่รู้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนั่นแหละเอ้ยเดี๋ยวของพวกนี้ผมว่าเอาเก็บใส่ตัวดีละ อ่ะ โอเคสะอาดโล่งโจ้งเดี๋ยวเอาไอ้นี่มาเก็บก่อนนะครับเขาเรียกอะไรนะ ต้นไม้นะครับเพราะเราต้องปลูกเนาะเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่มีบล็อกลอยวะนี่ไงบล็อกลอยนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยนั่นละกันนะครับเดี๋ยวผมจะไป ขุดดินก่อนนะครับเอาดินมา ใช้ตรงเนี้ยนะผมแล้วก็เก็บใส่กล่องไว้ด้วย กูไม่รู้จะทำอะไรเลยเฮียจนปัญญาละชีวิตตอนนี้ อ้าวไอ้เฮียเลยประตูฮะ ครับเอ้ยเดี๋ยวเราต้องทำข้างนอกก่อนดินี่ไงเฮ้ยโหตรงนี้สูงมากเลยอ่ะ อ่ะฮะ ประตูอยู่ไหนวะโอ้อยู่นี่ไอ้เฮียแม่งสีก็คือแบบแม่งโคตรกลมกลืนอ่ะ นะโอเคเราจะมาเคลียร์ไอ้ต้นไม้เวนตะไลนี่นะครับก็นั่นแหละ ตีไป โอเค ผมว่าพรุ่งนี้เราก็ไปลงดันต่อละกันนะครับหรือจะตัดจบแค่วันนี้ดีโหจริงๆตอนนี้ผมสมองตื้อมากเลยอ่ะไม่รู้จะทำอะไรเลยนะฮะ คือแบบก็ลงหลุมลืมแล้วครับว่า Minecraft มันมีอะไรให้ทำบ้างนะโอ้โหเฮียมึงโอ้โหต้นไม้มันไปไกลขนาดนั้นเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ได้ไหมได้อยู่ไหมโอ้ไม่ได้อ่ะ ต้องต่อบล็อกไปนะ โอเค นี่ เฮ้ยอะไรวะนะอ๋อตกใจนะคุณนึกว่าผีสัตว์ โอ้โหแล้วคือมึงยาวขนาดนั้นไอ้เหี้ยต้นไม้มึงต้นอะไรวะเนี่ยชิบหายคือโตไม่เกรงใจ เจ้าของบ้านเลยนะฮะ สักพักแม่งจะทิ่มบ้านกูละจริงโอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ หมดแต่เพียงเท่านี้แหละนะฮะ โอเคหมดแล้วเอ้ยยังฮะ คือถ้ามันไม่หมดนี่กิ่งมันไอใบมันจะไม่สลายนะครับผม มันก็จะอยู่น่ารักน่ารักแบบนี้นั่นแหละ หมดยังอ่ะ หมดแล้วมั้งเออหมดเถอะขอร้อง ลงฮะ โอเคครับผมอ้าวมีแอปเปิลด้วยว่ะ โอเค ก็เอาบล็อกดินนะฮะมาเก็บไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกัน เผื่อไว้นะครับแอปเปิลเก็บด้วยไอ้เหี้ยขี้เกียจไปเก็บข้างบน มีไม้โอ้โหไม้19อันนะครับ มาแปรรูปกัน ตอนนี้เราขาดรองเท้าเนาะผมว่า iron เราเยอะมากพอที่จะทำรองเท้าได้แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเก็บไว้สัก24อันเก็บติดตัวไว้ครับเผื่อได้ใช้เนาะ ทำรองเท้าก่อน เอ้ยเอานี่ก่อนดิ14อันนี่ก็เหลือเฟือนะครับ รองเท้าทำไงวะมีไหมเออถูกละ มีรองเท้าใส่แล้วโกดมาเชอร์ด้วยนี่ฮะสุดยอดโหดมาก ไอ้เหี้ยกูลืมถามคืออยากถามนานมากแล้วนะครับไอ้ช่องนี้เนี่ยเห็นเพื่อนๆบอกว่าเวลาจะปักทอสแล้วก็จะขุดไปด้วยหรืออะไรสักอย่างเนี่ยคือมันสามารถเอาไปไว้อีกมือหนึ่งได้ฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆบอกผมมากเลยครับว่ามันใช้งานอะไรยังไงแบบขอแบบละเอียดเลยอย่างต่ำขอแบบเรียงความมาสัก5บรรทัดเลยอะไรประมาณนี้ได้ไหมคืออันนี้อยากรู้จริงนะครับไม่ได้กวนตีนแต่อยากรู้มากเลยนะครับผมโอเคก็ฝากทิ้งท้ายไว้อะไรประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เงียบไปไม่ใช่อะไรกินน้ำครับ <laughs> โอเคก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยก็พออ้าวนั่นไงฟักทองฟักทองมาแล้วโอ้โห โหตื่นเต้น นะต้องลงมาดู มันมาถูหวยหน่อยดิ เย็ดเป็ดฟักทองลูกแรกด้วยนะครับมันมาอันแรกลูกที่3ใช่ไหมโอ้โหงวดหน้านะครับพนมมือแป๊บงวดหน้าขอเลข3ได้ไหม <laughs> โคตรเหี้ยเฮ้ยไม้กูไม่เก็บได้ไงวะ เนี่ยกูเก็บให้หมดเลยฮะต้องไม้เนี่ยกูจะได้ไม่ต้องไปเก็บข้างนอกอีกแล้วนะครับ ผมอาจจะมีแผนขยายนะครับฟาร์มตรงนี้นะครับผมให้มันค่อนข้างกว้างขวางนะครับเราจะได้ปลูกต้นไม้ได้เยอะๆนะครับแต่จริงๆปลูกแค่นี้ก็เยอะอะเยอะละนะครับเยอะเกินด้วยแหละ นะครับโอเคฟ้ามืดฟ้ามัวนะครับแล้วมันก็เก็บมาใส่ตัวกูแกะ เก็บไป เข้าบ้านฮะนอนดีกว่า <coughs> โอเค <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับก็สิ่งที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆรบกวนตอบกันด้วยนิดนึงนะครับผมอยากรู้จริงนะครับก็ไปแล้วฮะสวัสดีครับ อ้าวนอนไม่ได้ปั๊บมาบาย